ดูช้างกัน สิงโต ที่เป็นนักร้องอ่ะ
สองครับ ครับ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มนี่ยิ้มนี่ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการครับผมใหญ่ที่สุดในโลกนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวข้างในกันนะผมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราตามมาเลย ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการตั้งอยู่ที่ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการก่อตั้งโดยนายอุทัยยังประภากรในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยได้นำจระเข้จากป่ามาทดลองเพาะเลี้ยงในเชิงเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการอนุรักษ์จระเข้ไม่ให้สูญพันธุ์ ต่อมาได้พัฒนาฟาร์มให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็นทั้งฟาร์มจระเข้และเป็นสวนสัตว์ โดยมีกิจกรรมอื่นๆควบคู่อีกมากมายจนเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเช่นการโชว์แสดงการต่อสู้และจับจระเข้ซึ่งเป็นการแสดงที่ทางฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการได้คิดค้น จัดการแสดงนี้เป็นแห่งแรกของโลก เป็นการแสดงที่สร้างความตื่นเต้นเพลิดเพลินสนุกสนานและประทับใจแก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
โอ้ยจับได้เปล่า เชิบเชิบเชิบ
เฮ้ย
เดี๋ยวดูข้างในก่อนมีหรือเปล่า โอ้ไม่ดูแล้วพี่วันเฉลิมไม่เล่นด้วย เอา เอายอด
อะไรอ่ะ
เงินรางวัล
โอเคใส่เลยนะ
ไปเลยไปเลย
จะใส่แล้วนะ
โอ้ยใส่เถอะท่านผู้ชมลอง
หน้าตามันไม่เป็นมิตรเลย
ไม่มีใครเป็น
โอเคใส่ก็ใส่
หนึ่งสองสาม
เสร็จแล้วนะครับสำหรับการโชว์จระเข้นะครับผมนี่เป็นยังไงบ้างครับน่าตื่นเต้นไหมครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูช้างต่อกันดีกว่าปะไปเลย จากจุดโชว์จระเข้จะมีบริการนั่งรถไฟวนรอบสวนสัตว์ค่าบริการผู้ใหญ่คนละสี่สิบบาทเด็กคนละยี่สิบบาทหรือจะนั่งไปลงที่จุดลานแสดงช้างก็ได้ ดูช้างดูช้างดูช้างไปดูช้างกัน โชว์ช้าง โชว์ช้าง
และแล้วเราก็มาถึงลานแสดงช้างกันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราตามกันไปดูข้างในกันเลย
ลานแสดงช้าง การนำช้างแสนรู้โชว์กิจกรรมเรียกเสียงฮือฮาจากนักท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกิจกรรมกับช้าง ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพ เตะฟุตบอล โยนบอลใส่ตะกร้า ลอดท้องช้าง หรือการร่วมถ่ายภาพคู่กับช้าง และอื่นๆอีกมากมาย
เชิญได้เลยครับ
เอาไหม
มีไหมครับขอสักหนึ่งท่านนะครับลงร่วมสนุกกัน
เออไป ไปดิ ถ่ายให้ไป
มาเลยขอสักหนึ่งท่านครับลงร่วมสนุกกันนะครับ
ถ่ายได้ไหม
มาแล้วลงมาเลยนะครับ ฮะ
ทำไม่เป็น
ถือเฉยๆพี่ก็กดถ่ายแล้ว
กดถ่ายไปแล้วครับใช่
อ่า
แล้วตรงไหนครับ
รับไปตรงนี้เลยครับรับสามลูกนะครับ นี่นะครับลงมาร่วมทำการแสดงด้วยกันนะครับขอบพระคุณพี่ชายท่านนี้มากเลยนะครับ
เดี๋ยวได้ออกยูทูบแน่
ตอนนี้เป็นตากล้องจำเป็นนะครับ
เริ่มกันที่ลูกแรกครับน้องแบงค์
ผมก็ชื่อควานหนุ่มนะครับ ทำหน้าที่ถ่ายให้นะครับ ขอให้พี่เขารับลูกนี้ได้นะครับ
พร้อมแล้วลูกแรกแล้วหยิบขึ้นมา เมื่อพร้อมแล้วเริ่มโยนออกไปครับ
โอ้โหไม่
หนึ่งที่เดิมครับ
เดี๋ยวดูนะครับรับไม่ได้ครับลูกแรกครับ ดูลูกที่สองครับ
มาแล้วดูต่อลูกที่สองกันเลยนะครับ
นี่ครับ
มาดูนะครับลูกที่สองนี้ครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับว่ายังไงครับลูกนี้เล็งดีๆ
โอ้โหแรงมากเลยครับ
โต่งเกินไปครับลูกนี้
แกล้งหรือเปล่าครับน้องแบงค์แกล้งหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรครับ เอาแล้วครับมาดูครับลูกแถมครับจะเข้าหรือไม่เข้าเล็งดีๆ
มานะ
โอ้
โอ้โหเข้าแล้วครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับเข้าจนได้นะครับ
โอเค ขอบคุณที่เราที่ที่ลงร่วมสนุกกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณคุณพี่มากนะครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
สุขภาพแข็งแรง
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับพี่
ครับ ภาพนะครับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับภาพวาดภาพนี้กันนะครับ มีไหมครับมีท่านใดสนใจไหมเอ่ยภาพวาดเก็บอ่าดีแล้วเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณครับ
ถ่ายรูปคู่กับช้างด้านนี้ได้นะคะ
ภาพแข็งแรงด้วยนะครับพี่ทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
พี่ผู้หญิงเอาด้วยไหมครับ
เอาไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไหนๆมาด้วยกันแล้วย้อนหลังวาเลนไทน์หน่อยคู่ลูกคู่ซะหน่อย
เอาไหมหนูถ่ายให้
ครับผมอันนี้ก็เป็นจบแล้วนะครับสำหรับการโชว์แสดงช้างนะครับที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะครับเชิญชวนนะครับชาวสมุทรปราการเองก็ตามหรือในละแวกใกล้เคียงสมุทรปราการเองก็ตามนะครับมาอุดหนุนนะครับมาเที่ยวนะครับมาเยี่ยมเยียนน้องได้น่ารักมากกับทีมงานสนุกมากนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ทางขึ้นชมจระเข้ยักษ์นะครับ ขนาด ห้า เมตรนะครับผมเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกันครับว่ามันจะมีจริงไหมนะครับผมไปเดินไปเลยเราไปให้อาหารจระเข้กันดีกว่าครับ อาหารจระเข้หน่อยครับ เราจะให้อาหารจระเข้กันนะครับ โดยที่เป็น โครงไก่นะครับไป
หนึ่งสอง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยดูน้องสิ
มาไหม
อ้าวน้องอาปาก
โหตื่นเต้น
ตื่นเต้น
รู้สึกตื่นเต้น เหมือนตัวเราจะตกลงไป <laughs> แขนก็
เราก็เดินเข้ามาที่สะพานนะครับผมรั้ว
สั่น
รอบชิดครับปลอดภัยแน่นอน เห็นอย่างจระเข้ห้าเมตร เรามา challenge กันดีกว่าเรามาหาจระเข้ห้าเมตรกันครับ ว่าน้องอยู่ไหนเอ่ย นี่นี่นี่ น้องขึ้นไม่ได้น้องขึ้นไม่ได้ติดพุง ตัวนี้หรือเปล่าห้าเมตรอุ้ยติดพุง น้องจระเข้จระเข้ปากแหว่ง นี่ก็เป็น จระเข้ฟันเลื่อย
เออฟันเขาเลื่อยจริง
เป็นฟันเลื่อยนะครับ ตัวนี้เป็นจระเข้หางด้วนมีจุกนะครับ อย่างที่บอกครับน้องจะพิการโดยกำเนิดแล้วก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุพิการโดยอุบัติเหตุนะครับ เขาเจ้าหน้าที่ก็จะแยกมาไว้เป็นจุดๆตรงนี้นะครับน้องไม่สามารถไปรวมกับฝูงใหญ่ได้ก็จะ อันตรายครับผมเพราะว่าจระเข้ตัวใหญ่จะ กินตัวเล็กนะครับ นี่อะไรเอ่ย หมูอุดอุด
ๆเธอต้องการแล้วน่ะ
หมูอุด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  น้องหมู อุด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  อุดอุด
คาปิบาร่า
ไหน
นี่ไง
อ๋อมาดูก่อน ม้า ม้าก็ไม่ได้แคะอะไรเนี่ย น้องยืนอยู่เฉยๆ เนี่ย
มีแต่ไม้กระตุก
น้องก็ยืนอยู่เฉยๆนะแต่เขาบอกว่าม้าแคะ
นู่น
นี่ม้าแคระ เธอรู้จักน้องกะปิปลาร้าไหม
กะปิปลาร้า
กะปิปลาร้า จริงๆน้องก็ชื่อว่าคาบิบาร่าเรียกว่าหมามะพร้าวจริงๆน้องไม่ใช่หมามะพร้าวน้องอยู่ในน่าจะอยู่ในตระกูลของหนูหรือกระรอกผม น่าจะเป็นหนู คาบิบาร่าเป็นสัตว์ฟันแทะที่มีขนาดใหญ่โดยมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดปอนด์ซึ่งเท่ากับขนาดของหมาป่าโตเต็มวัย น้องเป็นสัตว์กึ่งน้ำหมายถึงน้องสามารถอาศัยอยู่ได้บนบกและในน้ำการแบ่งอาศัยระหว่างบนบกและในน้ำทำให้น้องสามารถกินพืชน้ำและคลายร้อนได้ ว่ามาดูสัตว์หายากดิ นี่สัตว์หายากฮะสัตว์หายาก
อะไรอ่ะ อะไร
สัตว์หายาก หายาก
ขี้หลอก
หายาก นี่อะไร
เสือ
สิงโต
สิงโต
สิงโต ที่เป็นนักร้องอ่ะ นี่ไงน้องฮิปโป แล้วก็มีฮิปโปโปเตมัสนี่
ไม่มี
น้องน่ารักมากเลย ฟังรู้เรื่องด้วยหมดแล้วมาอาปากอ่า อ่าตัวหนึ่งมาแล้ว เร็ว
ไอ้
อ้ำ
รู้ด้วย
แตงโมขอยัง
กินอันนั้นก่อนกินอันนั้นก่อน
กินแตงโม ติดคอนะ เอาไหนอ่ะอันนี้ก่อนอ้ำเอาหล่น
เอา
โอ้ยเอาเร็วลงไปแล้วอ่ะอันนี้อันนี้สอง
อาปาก
อ้ำเอาลื่น
เอา
ข้างล่างข้างล่าง
นั่นแหละเอาเครื่องกินเลย
ไปหมดแล้ว
เครื่องกินเลย ก็แหละตัวเองไม่ยอมกินก่อนเห็นไหมเห็นไหม
โดนแย่งเลย หมดแล้วโบเบ๋ อ่า หมดแล้ว หมดแล้วโบเบ๋ แล้ว ถ่ายรูปกันถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มนี่ยิ้มนี่ <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มเอ้ยครับนานมากแล้วเราไม่ได้มาที่นี่นะครับเมื่อกี้ก็หลงอยู่พักหนึ่ง อันนี้เป็นอะไร
ทางออก
ทางออกไม่ใช่ที่ วิตกใจตกใจตกใจคิดว่าตัวจริง <laughs> ตกใจหมด นู่น
เดินป้อนอาหาร
ไม่เห็นนะ ตกใจคิดว่าของจริงดูดิ
อืม
โอ้ ตกใจหมดเมื่อกี้ เห็นไหมคุณอ่ะ เมื่อกี้ตกตกตกใจจริงนะ ไม่ใช่ตกใจเล่นด้วย คิดว่าออกนอกกรงแล้วเมื่อกี้
เบอร์เบอร์
อ่า ครับโทรศัพท์เข้าได้นะครับ พอดีกล้องตัวนี้ซูมไกลไม่ได้โทรศัพท์ยี่ห้อไหนนะฮะที่คิดว่าซูมไกลๆได้นะครับ เข้าได้ครับ แต่ทุกคนมาพนมมือพร้อมกันนะครับ
หนึ่งสองสาม
สาธุ นกกระจอกเทศ คาเมลาซอรัส คาเมลาซอรัส
โซลัส
สูงมาก นี่อะไรนะ
จระเข้น้ำเค็ม
จระเข้ พันธุ์น้ำเค็ม รู้ได้ไงว่าน้ำเค็ม ดูตรงไหนแตกต่างยังไงกับน้ำเค็มน้ำจืด
ปากไหมตรงปากไหม
เนื้อจะเค็ม นะจระเข้น้ำเค็มเนื้อจะเค็ม ติดพุงตัวนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับที่ปีนไม่ขึ้นติดพุงครับ ติดพุง ตัวนี้หรือเปล่าฮะแม่อุ้ยติดพุง การที่ได้กลับมาเที่ยวฟาร์มจระเข้สมุทรปราการอีกครั้งเหมือนได้ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กได้ดูโชว์จระเข้ห้องโถงสี่เหลี่ยมที่คุ้นตา ที่แค่เห็นก็รู้ว่าที่ไหน การป้อนอาหารน้องจระเข้ เล่นกับน้องแบงค์ช้างแสนรู้ ถ่ายรูปคู่กับน้องฮิปโปนั่งรถไฟรอบสวนสัตว์ และได้เจอน้องที่คุ้นเคยทริปนี้ถือว่ามีความสุขที่สุดเลย